มาพี่น้อง มากินตำมะละกอ ฝีมือยายประคองกำลังจิ้มบักหอย โอ้ยหัวอ้วนด้วย พิษแต่มันหน่อยๆพดเนาะ
โอ้ยกินซ้ำนี่ละ
นี่ลวกผักพี่น้อง มีทั้งผักสดมีทั้งผักลวก ใหญ่อัน จอยอัน เป็นผู้จิ้มโอ้เป็นตักบักหอยมึงมึงมึงสิแซมป่นมึงก่อน
โอ้ยทานกูดีเดี๋ยวเอาลงตัวนี้ก่อน
อืม อืม อร่อยค่ะ
เดี๋ยวทานยังเหมือนได้หนึ่งท่วมต้นนั้นเบิดกูหนึ่ง
อันนี้ผักชีน้ำ ชิมก่อนหมู่ ชิมก่อนเพื่อน
เอามาแต่หาแต่หันข้างของหอจุเห็นบ่
เอาเปลือกใส่นี้ก็ใส่มาเปลือกตรงนี้ เห็นไหม กล่อง
อืม
ฮะ
อืม
ซุ้มเปลือกมันมันจังหวะนี่
คือว่าเอาลงเตาซะนะ
มันได้
มันก็สิเอาลงไปนั่นแหละ
เอาความ
บ่แล้วเผาข้าวเดียวได้นี่มันก็อันจูขึ้นกินมันบ่ได้ยากเลย
ความขีบทานออก อืม
บอกมัน
เดี๋ยวเอาหยัง
แนวห้องกันตัว นี่มันใส่อันนี้
ผักชีน้ำ
อีนั่นไปหาสีของเก่าอันนี้
เออเห็นเห็นผมฝอยอยู่แต่หมู่เก่าพุ่น
อืม
อืม
อ่ะกินเจ้า
ปวดโตดปวดไข้ก็บ่ปวดโอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
โอ้ยสั่งบ่มีเขาเด้
มากินได้ดอกเลย
ตักอันนี้ก็หวานหวาน
เอาหมอนใช่หมอนใช่
ถ้ากูเฮ็ดหยังหรอก เจ้าเห็นพาพากันกินอีหยังสนั่น
อืม สมมือมาต้องกดแสบด้วยเนาะ
บ่แซ่บเท่าเผาเด้อ บ่แซ่บเท่ากีกีหอมหอม อือ อีหลี
อืม
กีหอมหอมเนาะจ้อย
อืมแม่น
ต้มบ่หอมคือจี
มึงเอาแก่โพดแทนที่เสียแต่ปลายมันโอ้
อืม
เอาก็
มันกินบ่ได้เห็นบ่เมื่อ
อืม
ก็ก็อยาก
วาน
มันหยาบ
กินที่ลา
เหงามันกินบ่ได้เลย
เข้าแต่หยาบมันเอาแต่ปลายมันมันหยาบ
ก็เฮ็ดสามท่อน เพราะว่าสิเอาถิ่มเขาก็เลยบ่ถิ่มเขาก็เลยลวกนำกันเด้อ
มื้อเช้านี่ไปเอาอัน
อืม
อิหยัง ให้เกินมาเบื่อหน่อยแล้วค่ะ มาต้มกิน กับ ตะไคร้
เมนูตำส้มตำอยู่เถียงนา บรรยากาศดีครับ ม่วนใส่ม่วนใส่ยายอืม
จักหน่อยร่มแห้งสิหาย
หึ
ต้มปลาตึงด้วยนะจักหน่อย
อันนี้พันธุ์สีทอง เชอรี่พันธุ์สีทอง
เราสิตักบาตรที่หยังเพิ่นไม่เวียนไป
ไปตักบาตร
ไม่น้อยเขาว่า
อืม
ออกมาฮะ
ตักบาตรมื้อใด
วันที่ห้า
วันที่ห้า
อืม
บ่ฮู้เด้
อยู่โดนบ่จักแล้วก็ได้อยากเก็บบ่จักแล้วเนาะ
อืมอร่อยจริงจริง
บักหุ่งมันหยาบเนาะ
อืม
มันบ่กรอบ
ต้นได้นี่ยาย
ต้นมันดม
อืม ดอกกะเพรา อ่าพี่น้องมากิน นำกัน อืม ฮะ อะไรเอ่ยน้ำกันข้าว